แม้วัย สี่สิบสอง ปี แต่ไฟแห่งฝันไม่เคยมอดดับ ประสิทธิ์ ผดุงโชค หลังจากที่ในเลกที่สองสโมสรพลังกาญจน์ เอฟซี ทีมในไทยลีกสองทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยชนะมากถึงสี่นัดเสมอสี่นัดและแพ้ไปเพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นจากทั้งหมดเก้านัดในเลกที่สองและขยับขึ้นมาอยู่ในกลุ่มพื้นที่เพย์ออฟเพื่อลุ้นเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดซึ่งหนึ่งในนักเตะที่มีส่วนสำคัญพาทีมไม่แพ้ใครในแปดนัดหลังสุดประสิทธิ์ ผดุงโชคผู้รักษาประตูจอมเก๋าวัย สี่สิบสอง ย่าง สี่สิบสาม ปี ติดน่องส่องสนามขอพาติดน่องไปส่องกับประสิทธิ์ ผดุงโชค ประสิทธิ์ถือว่าเป็นนักฟุตบอลที่เริ่มต้นช้ากว่าคนอื่นโดยเจ้าตัวทำงานประจำเป็นเซลล์ขายนมแต่ก็เป็นคนที่ชื่นชอบและรักในกีฬาฟุตบอลและมักไปเตะบอลเดินสายเป็นประจำซึ่งเล่นทั้งในตำแหน่งกองหลังกองหน้าหรือผู้รักษาประตูจนในวัย ยี่สิบหก ปีเมื่อรุ่นพี่ที่รู้จักชวนไปคัดตัวกับสโมสรนครราชสีมา เอฟซี ซึ่งขณะนั้นอยู่ในดิวิชั่นสองหรือลีกภูมิภาคโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเจ้าตัวก็ขอลาเพื่อไปคัดตัวหนึ่งอาทิตย์และก็ผ่านการคัดเลือกและได้เงินเดือนเพียงเดือนละแค่ สี่พัน บาทซึ่งถึงแม้จะน้อยกว่างานประจำที่เจ้าตัวทำแต่ประสิทธิ์ก็เลือกเส้นทางการเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนื่องจากเป็นสิ่งที่ตนเองรักและชื่นชอบอีกทั้งเป็นความฝันของเจ้าตัวจึงเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพครั้งแรกกับสโมสรนครราชสีมา เอฟซี ในปี สองพันแปด ด้วยวัย ยี่สิบหก ปีซึ่งในฤดูกาลแรกของเจ้าตัวก็ยังไม่ใช่มือหนึ่งของทีมจนในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด เจ้าตัวขึ้นมายึดมือหนึ่งของทีมได้และพานครราชสีมาเลื่อนชั้นสู่ดิวิชั่นหนึ่งหรือไทยลีกสองในปัจจุบันจนในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ได้ย้ายไปร่วมสโมสร บี อี ซี เทโรศาสนะซึ่งเป็นทีมในลีกสูงสุดแต่ในฤดูกาลแรกบนลีกสูงสุดของเจ้าตัวก็ได้โอกาสลงสนามไปเพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นแต่ก็ยังได้สัมผัสกับแชมป์ลีกครับและในฤดูกาลที่สองของเจ้าตัวต้องเจอกับอาการบาดเจ็บที่ข้อมือจึงต้องพักยาวไม่มีโอกาสลงสนามจนมาฤดูกาลที่สามคือฤดูกาล สองพันสิบหก เจ้าตัวทำผลงานได้ดีในช่วงปีซีซั่นจึงยึดมือหนึ่งของทีมตลอดทั้งฤดูกาลทำให้ในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด เป็นสโมสรยักษ์ใหญ่อย่าง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดคว้าตัวไปร่วมทีมถึงแม้ต้องรู้ว่ามาเป็นสำรองของกวินธรรมสัจจานันท์แต่เจ้าตัวก็เลือกเส้นทางที่จะมาอยู่กับกิเลนผยองเพราะถือว่าเป็นโอกาสที่จะได้เข้ามาอยู่กับสโมสรชั้นนำของไทยอีกทั้งเป็นโอกาสที่เจ้าตัวจะได้สัมผัสกับรายการ เอ เอฟ ซี Champions League และเมื่อเริ่มต้นฤดูกาลเจ้าตัวก็เป็นตัวสำรองตามที่ทุกคนคาดแต่หลังจากนั้นเมื่อมือหนึ่งอย่างกวินธรรมสัจจานันท์ได้รับบาดเจ็บเจ้าตัวก็ทำหน้าที่ทดแทนได้อย่างยอดเยี่ยมโดยลงสนามไปแปดนัดพาทีมชนะไปเจ็ดนัดได้เสมอไปหนึ่งนัดจนมิโลวานลายเยวัตเรียกติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ซึ่งเป็นการติดทีมชาติครั้งแรกของเจ้าตัวด้วยวัย สามสิบสี่ ปีซึ่งการย้ายมาเมืองทองก็ทำให้เจ้าตัวได้สัมผัสกับแชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพปี สองพันสิบเจ็ด ลีกคัพ สองพ พันสิบเจ็ด และแม่โขงคัพ สองพันสิบเจ็ด จนในเลกที่สองของฤดูกาล สองพันสิบเก้า เจ้าตัวได้ย้ายไปร่วมกับสโมสรโปลิศเทโร เอฟ ซี ที่ตกชั้นลงไปเล่นในไทยลีกสอง และเจ้าตัวก็เป็นกำลังสำคัญพาโปลิศเทโรจบอันดับที่สองของตาราง และเลื่อนชั้นกลับสู่ลีกสูงสุดอีกครั้ง และด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมทำให้เจ้าตัวได้ย้ายไปร่วมทีมใหญ่อย่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ดในเลกที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ซึ่งตลอดระยะเวลาที่อยู่กับ บี จี หนึ่งฤดูกาลครึ่งเจ้าตัวลงสนามไป สิบสอง นัด และในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เจ้าตัวย้ายไปร่วมสโมสรพัทยายูไนเต็ดทีมในไทยลีกสอง ตามด้วยจันทบุรี เอฟ ซี ในเลกที่สอง และในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ช่วงเลกที่สองเป็นสโมสรพลังการ เอฟ ซี ที่คว้าเจ้าตัวไปร่วมทีม ซึ่งด้วยประสบการณ์และความสามารถทั้งความเป็นผู้นำในสนามทำให้เจ้าตัวยึดมือหนึ่งของทีม และก็พาพลังการไม่แพ้ใครในแปดนัดหลังสุดพร้อมขยับขึ้นมาอยู่ในพื้นที่โซนลุ้นเลื่อนชั้นถึงแม้เจ้าตัวจะอายุ สี่สิบสอง ย่าง สี่สิบสาม ปีแต่ไฟแห่งฝันไม่เคยมอดดับเจ้าตัวยังคงกระหายในชัยชนะอยากที่จะลงเล่นฟุตบอลและอยากที่จะพาต้นสังกัดอย่างพลังการ เอฟ ซี เลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดประสิทธิ์ผดุงโชค ติดน่องส่องสนามขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ